โบเบ้วันนี้ค่ะ โบเบ้วันนี้ โบเบ้วันนี้นะคะเนี่ย ตลาดโบเบ้ทาวเวอร์นะคะเนี่ย วันนี้วันที่สิบแปดนะคะ นี่แหละค่ะ สภาพตลาดโบเบ้ เงียบสนิทเลยค่ะ ข้างหน้าเห็นไหมคะ มีรถตำรวจเปิดไฟแมบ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 อยู่โน่นค่ะ เงียบสนิทเลยนะคะ ไม่มีใครเลยค่ะ มีแต่แดดร้อนๆค่ะ มาแล้วมาแล้วตำรวจมาแล้ว ตำรวจเริ่มมาแล้ว วันนี้เขาจะมาประท้วงกัน ตำรวจเริ่มมาแล้ว ไฟกระพริบกระพริบมาแล้ว